จำบอลตรงกลางจะเป็นน้องเจครับ กับน้องฟิว เริ่มครับโอ้โหเป็นอะตอมได้ก่อนลุยเข้ามาด้านในแล้วขึ้นวางลูกนี้ไม่ได้ครับ อยู่ทางขวาครับน้องมีน ฟิลโอ้หยอดมาสวยครับลูกนี้วางงามมากครับ ถือว่าเป็นรูปแผนที่ทำได้สวยเลยครับ วันนี้เครื่องร้อนช้าครับบอลเลอร์ ลุยเข้ามาด้านในได้ฟาวล์ แฟนทีมสแลมเมอร์กดใจสีขาวเข้ามาครับตามสีเสื้อเลยนะครับแฟนบอลเลอร์กดใจม่วงเข้ามาครับ ให้มาทางขวาครับคืนกลับมา อินดี้อีกทีอ้าวโดนดึงไว้ก่อนแล้วครับเป็นการฟาวล์ครับ มาแล้วครับคะแนนแรกของทาง Bangkok Ballers ครับ ลูกโทษจากน้องอินดี้ ลูกที่สองลงไปครับ ไล่ตามมาเป็นสองต่อสามครับ ยิงไกลแรงไปครับลูกนี้เข้ามือฟิล์มเซนเตอร์ในใหญ่กว่านะครับทางสยามสแลมเมอร์สลุยเข้ามาด้านในวางขวาลูกนี้ลงไปครับสองคะแนน บอลอยู่ที่มังกรครับ มังกรควบขึ้นมาเร็วเลยหนึ่ง สอง เก้าขาเข้ามาแล้วได้ฟาวล์อีกครั้งหนึ่ง โอ้โหปล่อยบอลองศาสวยมากนะครับปล่อยบอลโด่งนะครับน้องมังกร มังกรลากมาขวาเข้ามากลางแล้ว floater เองโอ้โหนิ่มๆเลยครับวันนี้มาด้วยความมั่นใจนะครับน้องมังกรทีปกรครับ เป็นโอกาสของบอลเลอร์ อยู่ทางซ้ายครับอะตอม jump shot ลูกนี้ไม่ลงเก็บ rebound มาได้โอ้โหหมุนสวยมากครับเจ มาเลยครับพลังความฮึดครับมาผู้เล่นชุดแรกของทางบอลเลอร์สนี่ต้องบอกว่าน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ มาอยู่ที่อัดนะครับอัด ลุยเข้ามาด้านในสะบัดต่อมาสวยมากครับโอ้โหอัดให้กับฟิลลูกนี้ งดงามครับหลอกตัวประกบแล้วให้ฟิลขึ้นคนเดียวโล่งๆเลยครับ ต้องบอกว่า ช่วงครึ่งแรกนี่เป็นทางสแลมเมอร์ที่ทำได้ดีกว่านะครับ บอลมาอยู่ที่ปอเช่ยิงเองลูกนี้ลงไปสามคะแนน เอาละครับต้องใช้ทางลัดไล่ขึ้นมาแล้วครับ Traveling ครับ โอ้โหถือว่ากดดันได้ดีเลยครับเกมรับของทางบอลเลอร์ส มาที่ฟีนิกซ์ครับ ฟีนิกซ์จะให้ออกมา ปอเช่ลุยเข้ามาด้านในออกซ้ายมาและอะตอมตั้งลูกนี้ยังไม่ได้ครับ ไมเนอร์ให้มาที่ฟีนิกซ์ลุยเข้ามาด้านในโอ้โหโดนชนไปด้วยบริเวณขานะครับล้มลงไป หมายเลขสี่นะครับฟาวล์ บอลที่อะตอมครับให้ออกไปทางขวา ฟีนิกซ์ ยัดมาด้านในดีดออกมาทางซ้าย พอเช่ลุยไปด้านในแล้วก็ได้ฟาวล์อีกครั้งนะครับ โอ้โห เริ่มเก็บฟาวล์ได้มากขึ้นแล้วนะครับแล้วฟาวล์โดยหมายเลขสามนะครับน้องอัด ต้องเซฟฟาวล์ให้ดีนะครับผู้เล่นตัวหลักของทางสแลมเมอร์นี่ ฟาวล์กันค่อนข้างถี่นะครับตอนนี้ ยัดมาด้านในขึ้นลูกนี้เจฟาวล์ลงครับ พูดไม่ทันขาดคำเลยครับว่าต้องเซฟฟาวล์ให้ดีแล้วฟาวล์อีกแล้วครับหมายเลขสามครับน้องอัด ตัวเล็กกว่าเจเยอะนะครับ น้องเจหันมาแล้วขึ้นกระแทกลูกนี้เข้าไป คะแนนนับนะครับ ลูกโทษเก็บได้ด้วยครับตามมาเสมอแล้วครับโอ้โหจากโดนทิ้งไปสิบต่อสอง ลุยมาด้านบนเอ้าแย่งบอลกันมาได้ครับบอลเลอร์ขวาบอลกลับมาได้สะบัดออกไปด้านหน้าที่ฟีนิกซ์ต่อมาที่อะตอม อะตอมถอยมาเส้นสามคะแนนยิงซะหน่อยลูกนี้มาแล้วครับโอ้โหพยายามอยู่ สามสี่ ครั้งครับสุดท้ายมาจนได้ครับน้องอะตอม บอลมาด้านในครับ ยังเข้าไม่ได้ดีดคืนออกมาด้านบนพลาดโดนตัดได้ไปเลยครับโอ้โห สวนขึ้นมาลูกนี้วางขวาอุ้ยได้ด้วยครับ โอ้การจ่ายบอลพลาดของปอร์เช่เมื่อสักครู่นี้ครับ โดนตัดมาแล้วก็เสียคะแนนไปแต่ว่า ยังสูสีครับ ปอร์เช่นี่เป็นคนยิงจุดประกายลูกสามคะแนนของทีมมานะครับนี่ครับ น้องเจ โอ้โห มาเรื่อยๆมารัวๆครับรองเท้าใหม่ของน้องอะตอมอันเดอร์อาร์เมอร์ ตัดบอลได้อีกครับแล้วลากขึ้นมาเองไปเลยครับน้องอะตอมลากขึ้นมาตรงกลางลุยมาหนึ่ง สองขึ้นวางขวาลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห เร็วแรงเด้งนุ่มครับรองเท้าเดียรอนฟ็อกซ์หนึ่งครับของอันเดอร์อาร์เมอร์ ลุยเข้ามาด้านในและ jump shot เองโอ้โห ดูครับวินาทีสุดท้ายทันเวลาพอดีครับ เดี๋ยวดูผู้ตัดสินครับจะยืนยันแบบไหนครับโอ้โห รองเท้าใหม่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับใน quarter ที่สองนี้ครับ โอ้โหยิงในวิสุดท้ายลงไปก่อนที่จะหมดเวลาพอดีนะครับน้องอะตอมนี่ดูเวลาแล้วลากขึ้นมาได้เปรียบและ jump shot ลูกนี้ลงไปนะครับ ลากบอลขึ้นมาด้านบนครับให้ออกมาด้านในสารสารหลุดลูกนี้สวยงาม ลากลงมาทางขวาเหลือบมองมาทางซ้ายยังจ่ายใครไม่ได้ไล่มาตรงกลางลูกนี้ให้มากับฟิล์มฟิล์มกระแทกขึ้นไปแล้วเป็นฟาวล์ครับ ลูกที่สองครับ ลงไป ให้มาพลาดโดนตัดได้แล้วโตกลับมาแล้วครับคินให้มาทางซ้ายที่มังกรขึ้นลูกนี้เรียบร้อย คิน หมุนมาสวยแล้วหนึ่ง สองขึ้นวางโอ้โหงดงามครับลูกนี้ของน้องคินครับหมายเลขสี่สิบแปดของทาง Slammers เก้าต่อยี่สิบเอ็ด แบบไปด้านในขึ้นเลยทีลูกนี้ได้สองคะแนน เสจาดึงจังหวะสะบัดออกมาทางซ้ายให้กับอินดี้ยิงไกลลูกนี้โอ้ยโดนปลายมือแล้วเป็นแอร์บอลชนกันกลางอากาศครับลงมาเป็นฟาวล์ ปล่อยบอลโด่งมากเลยครับ ลูกที่สองลงไปครับ อินดี้ยิงไกลสามคะแนนลูกนี้แรงเกินไปจะเก็บใต้แป้นไม่ได้ครับเข้ามือฟิล์มสะบัดมาด้านหน้าเร็วแล้วคินเงยหน้ามาวางเองลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเสมอกันอีกครั้งหนึ่งยี่สิบสามเท่ากัน เสจาให้ออกมาทางซ้ายครับดึงจังหวะเอาไว้สะบัดคืนกลับหลังมาเสจาอ้าว แม่ ไม่น่าใจร้อนครับแม่ทางน้องคินนี่โค้ชต้องบอกว่าใจเย็นๆนะครับแล้วฟาวทีมครบจะโดนลูกโทษด้วยครับ การเปลี่ยนตัวนะครับเอาน้องคินออกมาพักเปลี่ยนน้องโอ๊กลงมาครับของทางสยามสแลมเมอร์ส ลูกแรกลงนะครับของเซจา ลงไปทั้งสองลูกครับ ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งสองคะแนน น้องอัดเนี่ยสองคนเนี่ยเล่นกันเข้าขาดีนะครับความเร็วสูง แต่ว่าผู้เล่นชุดหนึ่งของทางบอลเลอร์เนี่ยครับคนนี้ครับที่ไม่มีใครเบรกอยู่เลยครับพอเครื่องติด โอ้โหดูเกมรับครับของบอลเลอร์แล้วตัดได้อีกครั้งครับแล้วเจหนึ่งสองขึ้นวางเองลูกนี้ลงไป วินดีเซลสะบัดมาพลาดโดนตัดได้โดยปอเช่มาหนึ่งสองวางเองลูกนี้เรียบร้อย เกมรับเหนียวมากครับทางแบงคอกบอลเลอร์สอุ้ยเกรส เอาบอลหลบมาสวยครับ มองหาเพื่อนให้มาที่ฟิลได้งามมากแล้วด้านบนอัดหลุดขึ้นไปได้สองคะแนนคืนเอาเลยครับตอบโต้กลับมาได้เหมือนกันแล้วครับทางสแลมเมอร์ส เสีย offensive foul ไปครับโอ้ยแย่งบอลกลับมาได้อีกบอลเลอร์ โอ้โหดูครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยเหนียวครับแล้ว press บนเต็มสนามนะครับ ใช่ครับฟาวล์ครั้งที่สามลากขึ้นมาได้บนได้สวยครับออกมาขวาเครสยิงลูกนี้เรียบร้อยปักหลักยืนรออยู่แล้วครับการจ่ายบอลมาของน้องอัดสวยงามเลยครับ บอลมาด้านบนครับมิน มินยิงไกลโอ้โห มาครับสามคะแนน เอาละครับหน้าช่องว่างกลับมาเหลือสามคะแนนอีกครั้งหนึ่งครับ น้องซานซานเนี่ยในซีซั่นหนึ่งถือว่าเด่นมากนะครับเพราะเล่นในรุ่น ยู สิบสอง นะครับขยับมาเล่น ยู สิบสาม ยู สิบสี่ เนี่ยต้องถือว่าเป็นตัวสอดแทรกที่ทำคะแนนได้ดีในจังหวะสำคัญนะครับโอ้โหลูกนี้ครับ อ่า กระชากลากเลยเข้าไปได้สวยเลยครับน้องมังกร หลุยเข้ามาด้านในมังกรสวัสดออกมาให้กับคุณยิงไกลลูกนี้เรียบร้อย โอ้โห สะบัดออกมาตรงกลางอินดี้จำช็อตลูกนี้โอ้โหกลับมาเสิร์ฟกันอีกครั้งครับอ่ายังถือว่านิ่งครับบอลเลอร์ส ยิงไกลลูกนี้โอ้โห มังกร อยู่ดีๆก็ร้อนแรงขึ้นมาครับในช่วงปลายควอเตอร์สาม แล้วตัดบอลได้อีกครั้งแล้วมังกรมาอีกแล้วมังกรลุยขึ้นมาลูกนี้วางขวาไม่ลงเก็บ rebound อีกทีหนึ่งหันกลับมาคุณ เข้ามือมังกรครับ ยี่สิบเจ็ดวินาทีโอ้โหโดนชนครับ อ้าวลงครับ มังกรในครึ่งแรกทำไปเก้าคะแนนแล้วนะครับครึ่งหลังนี่ก็ได้อีกเยอะนะครับโอ้โหเก็บได้ทั้งสองลูกครับ ไปที่อินดี้ Shot clock เกม clock เท่ากันนะครับสิบวิสุดท้าย ของบอลอยู่ด้านนอกครับเซียจาให้มาด้านในมีนออกขวาสุดมาอินดี้ยิงไกลลูกนี้โอ้โห ปิด quarter ที่สามครับโอ้โหไม่ยอมให้หนีครับไล่ตามมาเป็นสามสิบแปดต่อสี่สิบครับ เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อใน quarter สุดท้ายครับ ส่วนทางด้านอะตอมเนี่ยทำไปสิบเอ็ดคะแนนครับ โอ้โห ดูครับ แม่บทจะได้ก็ได้มาง่ายๆเลยครับขึ้นนำอีกแล้วครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบครับโอ้โห อ้าวแล้วเสียบอลไปเองครับสแลมเมอร์ส สมาธิหายไปแล้วโดนหลุดขึ้นมาลูกนี้วางไปไม่ลงอู้ยแป้นขยับครับ ลูกแรกลงไปครับ ลูกที่สองก็ลงนะครับ อะตอมดึงจังหวะออกมาทางขวาฟินิกซ์กดสามคะแนน โอ้โห ตอนพัก quarter สามเนี่ยไปกินยาแม่นมาครับ ไหนไม่มีคนตัดนะครับอะตอมเคาะหาจังหวะให้มาที่เจ เจไถเข้ามาเองและเล่นลูกนี้ใต้แป้นครับโอ้โห ถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่มีความพริ้วเลยนะครับ โดนลุมสอง อ้าวเสียบอลมามังกร โดนเบรกไว้ดึงจังหวะหนีออกมาแล้วยิงลูกนี้ลงไปเอาละครับ ให้ไม่ได้ออกมาทางซ้ายยิงไกลสามคะแนนลูกนี้ไม่ลงเก็บอ้าวหลุดเลยครับใต้แป้น ไม่มีคนทำ block screen ใต้แป้นเลยครับยืนเก็บนิ่มๆใต้แป้นลงไปครับ ห้าสิบสี่สิบสอง อัด ดึงจังหวะสะบัดข้ามมามีน มีน หยอดขวามาขึ้นลูกนี้โดนชน ได้ฟาวครับ มาดูลูกโทษกันว่าจะไล่ได้ไหมครับได้ครับลูกแรก ถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่ยิงบอลค่อนข้างดีเลยนะครับน้องฟิลกับน้องฟิล์มนะครับ ลงไปทั้งสองลูกครับ ช่องว่างเหลือหกคะแนนหาจังหวะ cross ลุยเข้ามาด้านในและจะสะบัดให้เพื่อนพลาดครับโดนตัดได้ฟิล์มเปิดมาด้านหน้าเร็วลูกนี้มังกรขึ้นไม่ได้ครับมังกรหมุนออกมาแล้วหยุดยิงเองลูกนี้เรียบร้อย มังกร cross มาขวาลุยเข้ามาด้านในยกจังหวะหลบมาให้กับทีขึ้นเองเรียบร้อย โอ้โหมุดดีเหลือเกินครับน้องที แลมเมอร์สให้มาด้านในและโดนโต้กลับลูกนี้ตัดกลับมาหนึ่ง สองวางขวาลงไปครับปอเช่ ยังเข้าไม่ได้สะบัดออกมาให้กับทางอัดอัดคอสหลบมาดีดออกซ้ายมาให้มังกรอีกทีหนึ่งสามคะแนนลูกนี้สั้นเกินไปเก็บจังหวะสองได้ซ้ำอีกทีโอ้โห ลูกแบบนี้นี่เก่งนะครับลูก floater ระยะไกลครับสะบัดข้อมือนี่เนียนๆเลยครับอะตอมออกขวามาแล้วยิงเองลูกนี้ไม่ลง อ้าวแต่ตัดได้มาซ้ำอีกทียังแม่ยังจะลงครับโอ้โห ไม่ลงอีกครับโอ้โห นาทีสุดท้ายครับ พอเช่ให้มาที่เจสะบัดออกมาทางขวาอัตตอมเรียบร้อย อ้าว เสียบอลไปเองแต่เปิดบอลไปด้านบนก็ติดอะตอมอีกครับ อะตอมดึงจังหวะไว้ครับเหลือสิบสองวินาทีสุดท้าย เลี้ยงบอลเผาเวลาไปดีออกมาให้กับเจยิงไกลไม่ลงสารสารเก็บบอลได้ให้มาที่ฟิล์ม ฟิล์ม โดนจิ้มบอลหลุดมาอะตอมคว้าบอลมาได้ และหมดเวลาการแข่งขันครับเป็น Bangkok Ballers ครับเอาชนะไปได้ครับห้าสิบแปดต่อสี่สิบแปดคะแนน เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องครับส่วนทางสแลมเมอร์ก็ยังแพ้อย่างต่อเนื่องต้องรีบแก้เกมกันโดยด่วนเลยครับ